ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่ได้เข้ามาในเกมของ Free Fire เรานะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับลดกระหน่ำนะครับคืนหรรษานั่นเองนะครับผมลดสูงสุดนะครับถึง 90% เลยนะครับผมซึ่งภายในนี้นะครับผมก็จะมีไอเทมนะครับผมมีของเนาะที่จะเข้ามาทำการขายอยู่เยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรมาขายบ้างนะครับผมในส่วนนี้ในของกิจกรรมนี้นะครับนี้นะครับเขามีคำว่า sale Free Fire นะครับผมก็อื่นเลยนะครับผมคือเขาจะให้เรานะครับสามารถที่จะเข้ามาทำการซื้อได้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนส่วนลดได้นะนี่เห็นไหมครับจะมีส่วนลดอยู่นะครับอยู่3ส่วนลดด้วยกันนะครับคือลด 77% นะครับ ลด 62% แล้วก็ลด 40% นะครับผมซึ่งแต่ละคนนะครับจะได้รับส่วนลดนะครับผมไม่เข้ากันนะครับใครดูดีก็จะได้รับ 90% ไปเลยครับผมกันนี่ผมได้ลด 77% ถามว่าดวงผมดีไหมก็ถือว่าไม่เชิงว่าดีนะครับผมแต่ว่าก็พอไปได้บ้างนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่าเราสามารถเลือกสิทธิ์นะครับลดราคาของคุณได้แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสิทธิ์ได้ตลอดเวลาก่อนที่เราจะทำการสั่งซื้อครั้งแรกนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เรานะครับผมเลือกรายการแค่ไม่ครบยอดที่เขากำหนดของการรับสิทธิ์แล้วนะครับเราก็สามารถรับส่วนลดได้นะเมื่อทำการซื้อครั้งแรกแล้วนะครับจะไม่สามารถเปลี่ยนสิทธิ์ลดราคาได้อีกตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าสมมุติว่าเราคลิก 77% ไปแล้วใช่ไหมครับผมเราจะไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนเป็น 62% ได้แล้วหรือเราก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น 40% ได้แล้วนะครับผมมานะครับนี่ อันนี้คือ 77% คือเราก็ซื้อให้ครบนะครับผม497 diamond นะครับผมนะครับเราก็ซื้อให้ครบ497 diamond เนาะนะฮะเดี๋ยวผมก็จะซื้อนะครับผมไอเทมที่ผมจะซื้อหลักๆเลยนะครับในนี้ก็ถือว่ามีไอเทมที่เข้ามาขายนะครับเยอะพอสมควรนะครับผมในนี้มีเยอะพอสมควรนะ เข้าที่ผมเห็นนะครับนี่มีเป็นเซตด้วยนะครับผมนี่เห็นไหม เซต comic สแปนนะครับผมนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวซื้อเพิ่มแล้วกันอันนี้3อันนี้เลย นะครับได้ไหมอันนี้ก็ใช้ไปทั้งหมด482 diamond แล้วนะครับ มันก็ซื้อเพิ่มอีก นะครับใช่ไหมมันก็ซื้อเพิ่มอีกนะครับ หรือว่าผมจะเอา Diamond Royale ออกไปแล้วก็เปรียบเป็นกอสุ่ม skin ปืนดีไอ้กางเกงเฟี้ยวอ่ะ <laughs> กางเกงอย่างเฟี้ยวครับผมนี่ครับก็ประมาณนี้ไปสมมติว่าผมซื้อ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเป็นกางเกงนะครับผมแล้วก็เป็นเซตนี้ ผมไม่มั่นใจว่าผมมีหรือยังนะผมไม่มั่นใจเลยนะครับในส่วนของเซตนี้นะครับกับว่ามันลด 77% ถือว่าลดเยอะอยู่นะนี่กางเกงก็เฟี้ยวดีนะครับหรือจะเอาเป็น นี่ดีแว่นกาดีแว่นกาก็เท่ดีนะ ใช่ไหม แว่นกาก็เท่ดีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับออกไปแป๊บนึงนะครับออกไปดูก่อนว่าของที่ผมมีนะมันมีอะไรบ้าง <laughs> นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบหล่นเซ็ตผมนะครับเวลาผมได้มาแล้วมันจะซ้ำกับที่ผมมี นะครับเสื้อผ้าครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าผมมีหรือยังนะไม่น่ามีอ่ะเนาะ น่าจะยังไม่มีนะใช่ไหมไม่เซตนี้ด้วยอันนี้ไม่ใช่นะครับยังไม่มีแน่เลยครับแพ็กเกจผมนี่เยอะมากนะเยอะจนแบบผมไม่รู้เลยนะครับว่าผมมีหรือยัง นะครับเดี๋ยวก็ดูหน่อยนะเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเซตนี้มันไม่ใช่ น่าจะยังไม่มีนะครับน่าจะยังไม่มีถ้าไม่มีผมจะได้ซื้อเลยนะครับผมเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าผมซื้อมาแล้วนะครับผมมันจะซ้ำกับเซตที่ ผมมีไหนนะครับอันนี้ไม่ซ้ำครับเดี๋ยวเรามาซื้อกัน นะครับนี่ซื้อเลยครับผม มาครับจัดเลยนะ ลดกระหน่ำนะครับคืนหรรษานั่นเองนะครับผมจะเลือกซื้อสองอย่างนี้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ เซตนี้ด้วยนะครับผมรวมไปถึง นี่แว่นตาแล้วกันนะครับว่าพี่บ่าวหรือว่าจะเอาอันนี้ดี I help you ให้หัวใจอันนี้ให้หัวใจครับ แต่ว่าผมไม่เอาผมเอาอันนี้เป็นแคนดีกว่าครับเอาเป็นในส่วน I help you นะครับไม่มีแล้วล่ะหรือว่าจะเอาเป็นกางเกงนี่ดีกว่ากางเกงนี่ผมมีอะไรมีกล่องสุ่ม skin ปืนด้วยนะ มีหลายอย่างมีหลายอย่างนะครับในนี้มีหลายอย่างไอเคมีเยอะมาก นะครับประมาณนี้ไปแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะมาซื้อเลยแล้วกันนะครับราคา504 diamond นะครับจากราคาปกติอยู่ที่ 2,188 diamond นะครับ ซื้อเลยครับผมนี่ครับ ตอนนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนส่วนลดได้นะแต่ว่าเรายังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมยืนยันแล้วว่าจะเอาแบบนี้นะครับ497 diamond นะครับคุณได้รับส่วนลด 77% นะครับจากการซื้อครบ497 diamond นั่นเองเรียบร้อยครับผมนี่ครับผมซื้อเสร็จเรียบร้อยผมนี่ครับรายการที่สั่งซื้อเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนะครับนี่คือรายการที่สั่งซื้อของผมก็มีแว่นพี่บ่าวนะครับมีเซตนะมีกดสุ่มอีโวแล้วก็ คูปองแลกเปลี่ยนอาวุธปืนนะครับผมนี่เมื่อเราซื้อแล้วนะครับผมเราจะไม่สามารถที่จะ ซื้อซ้ำได้อีกแล้วแล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้อีกแล้วนะครับผมในส่วนของ กดลดราคานะครับผมอันนี้นะครับอย่างที่เห็นกันเลยว่าเราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วคือซื้อแล้วซื้อเลยอะไรประมาณนี้นะครับนี้ นะครับ ก็ของมาเข้ามาให้ผมเลยไหมหรือว่าไม่เข้า อ๋อของมาเข้าให้นะนี่ของมาเข้ามาให้เราเลยนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจนี่อ๋อนี่ไงมาเรียบร้อยครับผมแพ็กเกจก็ เข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ของเข้ามาให้เลยนะ เขาเอาของมาให้เราทันทีเลยนะ ในส่วนนี้นะครับผมนี่ครับ เคดีอ่ะเคมาเคมาผมกางเกงใส่กางเกงหน่อยครับ ให้มันดูดี <laughs> กางเกงว่าพับแม่ไป อันนี้ไม่เข้ากันเลยนะหากางเกงที่ดูดีหน่อย แต่ถ้าใส่กางเกงของมันเองนะครับมันจะดูดีสุดแล้วล่ะเนาะใช่ไหมครับเป็นกางเกงของมันเองนะครับเป็นเซ็ตของมันเลยมันจะดูดีสุด นะครับ นี่มีกางเกงนักแข่งด้วยนี่ เอาจริงๆนะมันก็ดูดีหมดนะกางเกงนี้ก็ได้นะกางเกงสีดำเนี่ยเสื้อกางเกงสีดำอันนี้ก็ใส่ได้นะ แบ็คสูทเนี่ยใส่ได้อยู่นะครับรองเท้าก็รองเท้า ธรรมดาขาเปล่าก็ได้อยู่ นะครับสกายเนาะแต่ละคนก็จะมีแนวที่ชอบไม่เหมือนกันนะประมาณนี้นี่ อันนี้คือเซตของมันเลยเนาะนะครับเป็นเซตของมันเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็มีรองผมก็มีรองเท้าเยอะอยู่แหละ นี่ใส่แบบนี้ดีกว่าชอบสติแบบนี้นี่ดูเท่แล้วก็ใส่แว่นด้วยเท่มาทรงผมอย่างเท่ครับ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับ ผมในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมในการที่ ผมได้เข้ามาทำการรีวิวนะครับ ในส่วนของกิจกรรมใหม่ในเกม Free Fire นะครับ ผมที่ลดสูงสุดคือ 90% เลยนะครับ ผมนั่นก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับอยู่ไหนเนี่ย <laughs> นี่เอาเลื่อนเยอะเลื่อนเยอะหาไม่เจอหาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้วครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับ ผมลดกระหน่ำคืนหรรษานะครับ ก็เอาไปว่าครับเพื่อชอบคลิปนี้ก็ผมฝากกดไลค์ด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ